เกิดอะไรกับฉันเนาะ เกิดอะไรกับฉัน รถก็ดันมาเสีย เรา ก็เดินกลับบ้าน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเจ ทางที่ฉันเดินอยู่ ก็โคตรจะเปลี่ยว ไม่มีรถวิ่งผ่าน โคตรเงียบ มันเงียบผิดปกติมาก เราเดินกลับจากที่ทำงาน ด้วยความที่มันเงียบเกินไป ฉันเลยเปิดเพลงฟังให้ดังๆ ให้มันกลบความเงียบ อย่างน้อยก็มีเพลงเป็นเพื่อน จังหวะที่เรากำลังฟังเพลงอยู่นั้น เดินเพลินๆ แต่มันก็ต้องทำให้เรากลัวมากที่สุด คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา เราไม่รู้ว่ามันกินระยะนานแค่ไหน แต่สิ่งที่เราเจอ มันน่ากลัวมาก เป็นผีผู้หญิงนักเรียน เรารีบวิ่งไว ไม่สนอะไรแล้วในตอนนั้น เราได้มาทราบข่าวจากแฟนเรา ผีนักเรียนผู้หญิงที่เราเจอ ผู้หญิงคนนั้นขี่รถกับแฟนของเธอ เกิดพลาดรถล้ม เราได้ยิน เราก็สงสารเธอจับใจ